โอเคครับ วันนี้พี่จะมาหนึ่งหนึ่งกับหัวแคนพี่นะครับ ตอนนี้ก็หัวแคนพี่ก็อยู่ในห้องแล้วนะครับ ดีก็อยากแบบว่าอยากลองกับหัวแคนอยู่แบบ ไม่ค่อยหลอนอะเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าเวลาเล่นแบบโหมดธรรมดาเล่นใน BlueStacks คือหลอนนะครับ หลอนบ่อยชิบหาย เป็นของผมคนเดียวแน่นอนเลย อุ้ยเกาะแตก เกาะผมแตกทุกคน แล้วผมก็ยิงเขา ตัวแตกเหมือนกัน โดนสไนขึ้นมา หุ้ยเฮีย คือจะบวกกันตรงกลางจริงครับ เออ เฮ้ยแปลว่าผมเวลาผมยิงหัวคนได้นี่คือผมฟุกใช่ไหม ออกมาเจอกันตรงนี้ดีกว่าครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ทำไมมัน เมาส์เมื่อไหร่มันจะกลับมาเป็นปกติวะเนี่ย ไม่เมาส์ไม่เห็นเร็วเลยอะ โอ้ยิงโดนแต่ตัวเขาว่ะ คือเมาส์มันช้านะครับ แล้วผมเล่นเมาส์ช้าลำบากมาก เพราะปกติเล่นเมาส์เร็วนะครับ <coughs> คือปกติผมเล่นเมาส์เร็วไง แล้วเวลามาเล่นอะไรเงี้ย คือผมไม่ไหวจริงครับ ผมก็ต้องแบบเล่นแบบเล่นไปเรื่อยรอรอเมาส์แบบมันรีอ่ะ เรียกว่าอะไรไม่รู้นะคือเราแบบ เล่นจังหวะเมาส์มันจะกลับมาแบบเร็วเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโปรแกรมผมเวลาผมเล่นนะเห็นไหม คือแรกๆคือช้ามากนะครับเนี่ยอ้าวอ้าวเฮียแม่งเร็วเฉยเลย เอางี้คือแล้วแต่ใจโปรแกรมอะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่าบางครั้งมันเร็วนะครับบางครั้งมันช้าแต่แต่ถ้ามันเร็วอย่างเงี้ยตลอดเงี้ยนะคืออันนี้คือเร็วไปนะครับ ผมปรับไม่เป็นนะครับ ผมเน้นเล่นไปเถอะเล่นเล่นไปเถอะเล่นเล่นไปเถอะ ยิงไม่ออก ยิงไม่ออกทุกท่าน โอ้ยเจียวลูกหัวไป เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเผาขึ้นแดงแล้ว มีการยกหลอกนิดนึงนะครับ คือถ้า ผมเล่นในโทรศัพท์ผมก็เล่นยิงได้นะเล่นได้หมดอะ แต่ว่า เวลาผมมีคอมผมก็อยากเล่นในคอมนะ มันสะดวกสบายกว่านะครับ เฮ้ย เฮ้ยเขายิงหัวผม คน ยกหลอกนิดนึง ไปไหนละ ที่ยิงไม่ออก ไม่ ปืนมันแก๊บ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 วะเนี่ย ปืนมันแก๊บแก๊บอะปืนมันแก๊กแก๊กแก๊กอะ ผมน่าจะโดนยิงหัวแตกว่ะถ้าผมไม่ตั้ง โอ้ยยิงไม่ขึ้นเลย โอ้ยยิงไม่ขึ้นเลยอ่ะโหตัวแตกแน่นอนอุ้ย ออกทางนี้แน่นอนเลยอุ้ย เขาอยู่ไหนละ อุ้ยเฮีย ตกใจดังไป ว่าผมยังตั้งไอ้วอลช้าอยู่นะ อาจจะต้องฝึก ออกทางนี้แน่นอนจากประสบการณ์อุ้ยเฮีย อ่าเล่นเอาจริงแล้วเล่นเล่นเอาจริงแล้วไม่ตลกเลยเหรอ เดี๋ยวเขาบอกว่าตัวเทสคนนี้ไม่ได้เรื่อง <coughs> นัดสุดท้ายไม่โดนหัวครับ มันเป้าขึ้นหัวแล้วนะเลยหัวไปนิดเดียว
First blood. First blood.
อุ้ย อุ้ย เย้ดอกใจกันไม่ขึ้นขอโทษ โอ้ยอัดตัวสองยิงหัวห้านะครับ พลาดว่ะ ผมไปยิงตัวเขานัดสุดท้ายนะครับ ไม่นั้นก็คงต้องสู้กันนานกว่านี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับคือยิงหัวเขาไปห้าอัดตัวสองนะครับ ที่เห็นอย่าง นี้ก็คือผมเล่นปั๊มทัวร์นะครับ
Young Ting, you going crazy.
Oh no,
โอเคครับ สวัสดีครับ
no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't Escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. The date been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with.